สวัสดีค่ะ ดูจากการแต่งตัวนะคะ ให้ทายว่าเราอยู่ที่ไหน
ฮัลโหล ตอนนี้ขับรถอยู่ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ นะครับ
เดี๋ยวนะ ดูจาก
จะเห็นว่าข้างทางจะมีไร่มันสำปะหลังเห็นไหมฮะ
เสื้อผ้านะคะ <laughs> กรุงโซลนั่นแหละคะ
กรุงโซลครับ แล้วก็มีกอไผ่
อ่านี่ ค่ะ
มีต้นไผ่
เป็นกรุงโซลที่เหมือนเมืองไทยมากนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านท่าศาลาบ้านสารตม อำเภอภูเรือ
จังหวัดเลย
อากาศดีมากเลยนะตอนเช้าๆเนี่ยตื่นขึ้นมาอู้มือเท้าเย็นเจ็บเลย
ค่ะ
นะฮะเห็นยอดหญ้าไหมฮะไม่มีไม่ถึงขั้นมีแม่คะนิ้งนะ
อุณหภูมิเมื่อ ยังยัง
ไม่มีเพราะว่า
ประมาณสิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ
กำลังดีนะ สิบหกสิบเจ็ด องศาอากาศกำลังดีๆ
นี่คือไม่มีลมนะคะ
ครับ
คือถ้ามีลมอ่ะจะหนักกว่านี้ วิวเขาประมาณ ดูนะคะ
เป็นเมืองภูเขาอีกเมืองหนึ่งนะ เมืองเลยเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาอีกเมืองหนึ่ง มองไปทางไหนก็มีแต่เขาเขาเขาซ้ายก็เขาขวาก็เขานะฮะ
ค่ะ แล้ว
ไม่มีเรา มันมีแต่เขาอย่างเดียวเลยฮะ
อ่า
โอ้
จะเห็นอาชีพชาวบ้านเขาก็ทำพืชไม้เมืองหนาวกันนะคะ
นี่นี่ดูมุมนี้มุมนี้มุมนี้ อ่ะภูอะไรเอ่ยให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
หน้าตัดอย่างนี้ ภูกระด้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ภูกระดึง ภูหลวง
ภูกระ เอ้าไม่ใช่ภูกระดึงเหรอ
ภูกระดึงบ้านคุณมาอยู่แถวนี้
อุตส่าห์ อุตส่าห์มีมุกว่าเป็นภูกระด้ง
โอ้ ภูกระดึงห่างจากที่นี่เนี่ยประมาณเกือบ
เอานี่
อ่าแปดสิบกิโลเนี่ย
จริงเหรอ เอาละค่ะ ตอนนี้เราจะออกถนนใหญ่นะคะ เส้นซ้าย ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยเราจะไปอำเภอภูเรือ ถ้าลงขวานะคะ เราจะไปอำเภอเมืองเลยค่ะ ถนนหนทางเขาทำใหม่นะคะ บริเวณนี้จุดบ้านสารตมนะคะ เราก็ออกในจังหวะที่รถมานี่แหละ
อ่านี่แหละ
โอ้ยลมข้างนอกเย็นมากเลย ว้าว
อากาศเช้าๆกำลังดีนะ
ค่ะ เอ๊ะมัน
เมื่อกี้เนี่ยป้ายเขาเขียนนะ
เห็นว่า
อิ่มอร่อยห้องน้ำฟรี
หมายถึงให้กินอะไร
กินห้องน้ำกับไม่รู้กินกับอะไรนะ
<laughs>
เพราะว่าอิ่มอร่อยห้องน้ำฟรีหมายความว่าไงครับถ้าเป็นข้าวต้มข้าวต้มกับแล้วก็มีข้าวต้มฟรีใช่ไหม
เออ
อันนี้อิ่มอร่อยห้องน้ำฟรีหมายความว่าเราจะกินอะไรก็ได้แต่ว่าเขาแถมห้องน้ำฟรี
เออ โอ้ย
นะครับ เหมือนข้าวต้มเหมือนร้านข้าวต้มอืม
จะ จะขำไปไหน อันนี้นะคะ เส้นทางจากบ้านสารตม อำเภอภูเรือนะคะ จะลงไปอำเภอเมืองเลย
ระยะทาง สี่สิบเก้า กิโลเมตร
สี่สิบเก้า กิโลเมตรใช้เวลากี่ชั่วโมงคะ
จากนี้ไปนะฮะ คนทั่วไปเขาขับคงจะประมาณสัก ไม่เกินชั่วโมงแต่ว่าผมเนี่ยผมก็ขอสักสองชั่วโมงก็แล้วกัน
<laughs> คลานหรือเปล่า
นะ ครับ เอ่อเราใช้น้ำมันกาเต่านะฮะกาเต่า
น้ำมันตาเก่า
ตาเก่าไม่ใช่ตา
ตาเก่า
กาเต่าตาเก่า
ตราเก่า ตาเต่า
ตาเก่า ตราเก่าเอ๊ะอะไรอะ
ตราเต่า
กาเต่า อืมพูดไม่ถูก
อันนี้ดูค่ะ ดูวิวถนน ที่จะลงไปเมืองเลยสวยนะคะ แค่ดูถนนก็สวยแล้ว ปัดน้ำออกให้นิดนึงอันนี้ที่เห็นนี่เป็นน้ำค้างนะคะไม่ใช่น้ำฝน แต่เยอะมากอ่ะ จอดกลางคืนไว้เนี่ยยังกับเป็นน้ำฝนเลย
ถ้าเอาออกมันไม่ใช่น้ำค้าง
มันจะเป็น
มันก็เป็น
น้ำตก
<laughs> น้ำตกแช่เย็น
<laughs> โอ้โห
เออ ค้างคือค้างอยู่ที่บนกระจกรถไง น้ำค้าง
กะว่าขออนุญาตปิดกระจกด้านหนึ่งนะคะหู
อ้าวนี่ไงภูเรือธารา
หูแห้งหมดละ
เออ
วันนี้เป็นช่วงหยุดยาวสี่วันเนี่ยนะคะ รีสอร์ทส่วนใหญ่เต็มนะคะ ค่อนข้างหายากมาก เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ walk in เข้ามาแล้วสักประมาณหลังบ่ายเป็นต้นไปเนี่ยนะคะโอ้โหเต็ม
เห็นว่าเขากำลังขยายถนนนะ ดูดิ
ใช่
โอ้ ขยายพื้นที่ขยายถนนอีกแล้วนะ
ตอนนี้ก็สี่เลนแล้วนะ
ทั้งทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเพราะว่าคือหน้าเทศกาลเนี่ยรถมันค่อนข้างติดนะฮะ บนภูเรือเนี่ย
อืม
มีคนพูดกันเยอะว่ารถติดเขาก็กำลังขยายแล้วนะ
นี่นี่สองข้างทางสองข้างทาง
ว้าว เป็นร้านค้าขายส้ม นะครับ
อะโวคาโด
ขายอะโวคาโด ขายพวกมันผลผลิตที่ชาวบ้านเขาปลูกเอง แต่ว่าเนื่องจากเวลาเราจำกัดนะครับ เราจะไม่ได้จอด จริงๆ เวลาเราไม่จำกัดครับ แต่ว่าตอนนี้ทุนหมดฮะไม่มีเวลาซื้ออะไรครับ
<laughs> เที่ยวเมืองไทยไม่ได้ใช้ตังค์เยอะขนาดนั้น
อืมเอาจริง ๆ ไปเที่ยวเมืองไทยอ่ะ บางที่ก็แพง บางที่ก็ถูกนะ
เหรอ
คุณรัชนี
อืมแต่มาภูเรือเป็นไงคะ
เอ่อภูเรือเหรอครับ ภูเรือผมว่าถ้าเป็นพวก เอ๊ะ เรามาผิดทางเปล่าวะ ทางโน้นอะไรอ่ะ
ไม่ผิดค่ะไม่ผิดค่ะ
เอ่อ
นี่แหละค่ะที่ไปวังสะพุงปะ
ที่พักก็มีหลากหลายราคานะ มีตั้งแต่ราคา สี่ร้อยห้าร้อย ไปจนถึง สองพัน สามพัน ห้าพัน ก็มี
อืม
เออที่พักก็สุดแท้แต่จะเลือกเอาทำแบบชาวบ้านก็มีโฮมสเตย์ก็มี นะครับภูเรือ ก็อาหารการกิน เนื่องจากว่า เรามางานชาวบ้านนะครับ อาหารส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารฟรี เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แต่
<laughs> ทำเอฟเฟกต์เองด้วย
อืม
เส้นทางแยกเมื่อกี้อะค่ะพี่กำภูมันเป็นเส้นทางไปวังสะพุง
อ่ะจริงเหรอ
อ่าจะลองไหมคะ
เอ่อไม่ไม่มีเวลาครับ จริงๆ ถ้ามีเวลาก็อยากไปเพราะว่าคือเส้นทางที่ไปวังสะพุงเนี่ยจากภูเรือเนี่ยมันมีสองเส้นทางนะครับ เส้นทางที่เลี้ยวขวาเมื่อสักครู่เนี้ยเป็นทางลัด ว่ากันว่าลัดไปวังสะพุงได้ประมาณสักสิบกว่ากิโล
สั้นกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ไปทางลัดก็วิ่งวิ่งแบบที่เราวิ่งไปเนี่ยนะครับ เราไปเมืองเลย เพราะว่าเราจะไปขึ้นเครื่องสนามบินที่เมืองเลย
อืม
แต่ว่าถ้าใครจะไปวังสะพุงบางคนก็ ไม่ค่อยกล้าไป โดยเฉพาะตอนกลางคืนเนี่ยคนไม่ค่อยกล้าไปเส้นนั้นเท่าไหร่
เป็นทางลัดลงวังสะพุง
มันเป็นทางลัดแล้วมันก็เปลี่ยวและที่สำคัญคือทาง คดเคี้ยวทางลงมันมีเหวมีอะไร ซึ่ง เขาอาจารย์ผอ.โรงเรียนนะครับ อาจารย์ประวัตินะฮะ แกเล่าให้ฟังบอกว่า มันมีโค้งร้อยศพ ที่ เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมาก นะครับ ตรงโค้งร้อยศพเนี่ย แล้วแกก็ฟังข่าวคนนู่นคนนี้มาประสบอุบัติเหตุที่นี่นะครับ
อืม
โดยส่วนใหญ่ก็นึกว่าคงจะไม่หนึ่งไม่ชินทาง สองประมาทนะฮะ แล้ว
งั้นเดี๋ยวไปดูเลยไหม
ไม่เอาสิไม่มีเวลา
เดี๋ยวให้ดูวิวนี้นะคะ
เราจะเห็นว่าเขาจะบอกตลอดนะครับว่าลดความเร็วนะฮะ สองร้อย เมตรจะถึงจุดชมวิว เขาเรียกอะไรนะ สามฤดูอะไรนะ
อุ้ย
ตรงนี้
ทิวเขาเยอะจริงๆนะคะ
ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรถเกียร์ธรรมดาเขาให้ใช้เกียร์ต่ำ เพราะว่าแสดงว่าข้างหน้าเนี่ยจะต้อง ขึ้นเขาเล็กน้อย หรืออ๋อลงลงลง การใช้เกียร์ต่ำเนี่ยเหมือนเหมือนกับว่าช่วย ช่วยเบรกไปด้วยนะครับ ช่วยหน่วง
ตรงนี้เป็นช่วงลงเขานะคะ แล้วก็มีทางลงที่เป็นโค้งอันตรายด้วยนะคะ
เนี่ยฮะเขาเขียนว่า sharp curve
ค่ะ โค้งอันตราย
โค้งอันตราย เนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้ขับตรงไปนะครับ ก็ให้เตือนให้รู้ว่าให้ลดความเร็ว
อ๋อ
เดี๋ยวบางคนจะไม่รู้ไงโค้งอันตรายขับตรงเลย
เพราะว่าถ้าโค้ง
มันอันตราย
อืม
ให้ขับตรงไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เออใครที่เอาไก่แลกใบขับขี่มานะฮะ
<laughs> ตรงนี้ร่มรื่นดีนะคะ นี่ขนาดมาหน้าหนาวนะคะ เขียวเชียวค่ะ เป็น เมืองในหมอกจริงๆนะคะ
ผมขับรถอาจจะเป็นที่รำคาญใจของคนที่ขับตามก็ต้องขออภัย
ค่ะ
มาณโอกาสนี้นะครับ <laughs> เราเป็นคนที่ ไม่ถนัดเลยในเรื่องของการขับรถขึ้นเขาลงเขานะฮะ คือไม่เคยไม่ชินไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ค่อยมีประสบการณ์
เออ คุณกำภูเหรอ แค่ขึ้นสะพานพระนั่งเกล้าก็ขาสั่นแล้วค่ะ
ใช่ โอ้ยสมัยที่ขับ อ่าถ้าขับรถเกียร์ธรรมดาคุณรัชนี
อืม
แล้วรถเรามันเก่าเนาะ เออขึ้นสะพานแล้วดันไปติดอยู่บนสะพานนะคุณเอ้ยเหงื่อการแตก ผลัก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 
คือสะพานพระนั่งเกล้าตอนนี้ก็ทำใหม่ใหญ่ยาว
มีคำเตือนอีกแล้วทางโค้งข้างหน้าเกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุบ่อยอีกแล้ว
อืม
ลดความเร็วเหลือสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอุ้ยตอนนี้ของเราสี่สิบอยู่นะ
ตอนนี้ได้สี่สิบแล้วค่ะ
เอ่ออันนั้นตอนนี้สี่สิบกิโลเมตรเนี่ยของของผมเป๊ะดูดูดู
อ่าตอนนี้ได้สี่สิบ
ดูดูของผมนี่เห็นไหม เป๊ะบอกแล้วปฏิบัติตามกฎจราจรใครจะมาว่าอะไรไม่ได้นะครับ
อ่า ข้างหลังเขาจี้ตูดมาแล้วค่ะ
เออ เออก็แล้วแต่นะฮะถ้ารีบทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ
ดูรถข้างหลังค่ะ ก็คงรำคาญนะคะ
เออครับถ้ารีบก็ทำไมไม่มาแต่เมื่อวานครับไปแล้วฮะ
อ้าวแซง แซงโค้งเลยครับ
เชิญครับโอ้ยเขาคงรำคาญเรานะ
เออ เออ
เออ
ก็ต้องเข้าใจนะนักท่องเที่ยวอ่ะ เราเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้มาบ่อย แล้วไม่ได้ขับรถเองด้วย
คือเป็นนักท่องเที่ยวไม่ได้ขับรถเองฮะ
ค่ะ
นานทีปีหนถึงจะได้ขับรถ
พี่พี่พี่จ้างคนขับรถให้เหรอคะ
เองไกลๆไม่ครับเอ่อก็ ส่วนใหญ่เราก็จะออกถ่ายทำรายการเที่ยวไม่ค่อยได้เที่ยวเลยฮะ
อืม
ถ่ายทำรายการก็จะมีทีมพนักงานผู้ช่วยของเรา
ช่วยขับรถให้
ช่วยขับรถให้
โอ้ยตรงนี้สวยอะค่ะ วิวนี้สวยมันมีจุดชมวิวเปล่า เดี๋ยวดูสินะคะ
ดูซ้ายมือนะฮะอ่าคุณรัชนีให้ดูภาพ ก็จะมีภูเขามี
อ๋อ
เหวลึก
คือต้องบอกว่าเมืองเลยเนี่ยเป็นเมืองที่ภูเขาเขาเยอะจริงๆนะคะเขาบางลูกเนี่ยไปละไม้คล้ายคลึงกับภูเขาชื่อดังในแถวต่างประเทศด้วย
นี่ครับ
โอ้นี่ตรงลงตรงลงแต่นี้ถนนดีมากๆเลยนะคะเขาก็จะทำพื้นผิวขรุขระเอาไว้เพื่อให้รถเกาะถนนด้วย เนื่องจากถ้า มีเหตุฝนตกเนี่ยกลัวถนนจะลื่น
อากาศยามเช้าเนี่ยเราขับรถเปิดกระจก สบายๆนะครับอากาศดีดี
อู้ดูโค้งนี้ ถ้ามือใหม่ขับมาเนี่ยพอไหวนะไม่ได้อันตรายมากไม่เหมือน
ไม่อันตรายครับกลางวันกลางวันก็ไม่โอ้โหนี่มือเก่าแน่นอนเลยฮะ
อ่า ทางขึ้นดอยบางดอย เอ้ย อันนี้คือเขาเป็นสองเลนไงเขาแซงกันได้ แต่เราเลนเดียว เราเหมือนกวางอะ
กวางอะไร
กวางเลนเดียว
กวางอะไร กวางเลนเดียว กวางเลนเดียว สายไฟก็จะต่ำสักหน่อยนะครับดูฮะสายไฟ เพราะว่าคงไม่มีใครไปเดินฟุตบาทแถวนี้
น่าจะเป็นสายสื่อสารโอ้ยสายไฟด้วยเนาะ
นอกจากช้างม้า
วันนี้รถค่อนข้างเยอะนะคะ หยุดยาวแล้วนักท่องเที่ยวขึ้นเนาะ
วันนี้ความจริงวันนี้เป็นวันศุกร์อ๋อมันเป็นวันหยุดยาวสี่วัน
อืม ศาลปู่กิ่วปิ้นปิ้นหน่อย มีศาลตั้งอยู่ตรงนั้นนะคะศาลปู่กิ่ว
ขอให้คุ้มครองลูกเดินทางปลอดภัยมีโชคมีลาภ แล้วก็
ไหน
รางวัลที่หนึ่งนะเจ้าปู่นะ
ขออะไรนะคะ
ขอเลยขอท่านตรงๆเลย ถ้ารางวัลที่หนึ่งก็เดี๋ยวก็จะมา เล่นคอนเสิร์ตให้เจ้าปู่ดูอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยดูภูเขาลูกนี้สิคะ เนี่ยค่ะเป็นวิวที่แบบอื้อหือ
ขนาดคนขับยังจะเวียนหัวเองแล้วนะฮะ
ค่ะแต่แต่สวยนะ
มันทำไมหลายคดหลายโค้งเหลือเกิน
นี่เป็นขาลงนะ
ผมชอบอะไรรู้ไหมดอกหญ้ารัชนีดูดอกหญ้าแบบว่ามันสวยงามมาก
ดอกหญ้าข้างทาง
ใช่ เราเองก็เหมือนดอกหญ้าริมทาง
ยังไงอะคะ
ก็บางคนก็เห็นคุณค่าบางคนก็ไม่เห็นคุณค่า
อืมบางคนก็เหยียบย่ำ
บางคนก็เหยียบย่ำ
บางคนก็ฉี่รถใส่
ซ้ำเติม เออ
<laughs> บางคนก็ฉี่ใส่
เวรกรรมเวรกรรม
<laughs> โอ้
สำคัญที่สุดให้รู้ตัวว่าเราเป็นใคร
ดูดูโค้งนี้โอ้ยมาเร็วจังเลยค่ะ อ๋อเขาขึ้นเนาะเขาต้องใช้แรงส่ง ส่วนเราลงเราก็จะรู้สึกว่าเขาเร็วตอนขาขึ้นเราก็รู้สึกว่าขาลงทำไมเขาขับเร็ว <laughs> คือรถพุ่งเข้าหากันในที่เนินๆนะนะคะ อ้าวเจอโค้งอีกแล้วโอ้ยเมื่อกี้ยังไม่พ้นโค้ง
นี่น่าจะโค้งลง
โค้งแล้วก็เห็นเนินด้วยไม่เห็นทางด้วยค่ะ
วิ อันนี้ลงเยอะนะ
ลงแล้วก็หักเลย ข้างหลังเขาเริ่มเริ่มรำคาญแล้ว
ใช่ก็รำคาญเรา
ระหว่างข้างหลังเขาจะแซง ไม่กล้าแซงหรอก มีมีรถหลังด้วยนะ
อย่าเพิ่งรีบเลยผมไม่ทำนานจริง
อืม
นะจ๊ะ
อย่าว่ากันเลยนี่ค่ะเกียร์เริ่ม
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม มันหน่วงให้เราเห็นไหม
อ๋อ
รถเขาจะปรับเกียร์หน่วงช่วยให้เรา
เราใช้เกียร์ออโต้นะคะ
ครับ
ขึ้นเขาลงเขา ด้วยความที่เราไม่ชำนาญทางเราก็จะค่อยๆ เงียบ ทำไมเงียบคะคุณกำภูคะ
อ๋อต้องสมาธินิดหน่อยฮะ
ลุ้น
พี่
โดนแซงแล้วครับ
ไปแล้วครับพี่เขา
แซงโค้งเลยครับ
ครับทำไมพี่ไม่มาตั้งแต่เมื่อวานวะพี่พี่รีบขนาดนี้
เออ อุ้ยวิวสวยอ่ะคือภูเขาสวยจริง
เอ้ยทำไมมันไม่ขึ้นสักทีมีแต่ลงลงลง
เอาก็นี่ก็ลงภูเรือไปลงไปเมืองเลยไง
ไอ้ตอนเรามามันไม่ได้ขึ้นขนาดนี้เพราะวะ
ขึ้น ขึ้นค่ะ
อ๋อแต่ตอนขับขึ้นนี่จำไม่ได้เนาะ
อืมแต่นี่คือลงอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ เวลาลงเนี่ยจะต้องคอย เลียเบรก
บ้างอย่าเหยียบตลอดเวลาเดี๋ยวเบรกไม่นะฮะ
ห้ามเหยียบเบรกตลอดเวลา
อันนี้ทฤษฎีนะครับทฤษฎี
ค่ะ
แต่จริงๆก็
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูลงลงอีกแล้วค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ลงอีกแล้วค่ะ
ก็ค่อยๆกันแล้วกัน
อือหือ
นี่พูดก็พูดนะผมยังไม่เคยขับรถขึ้นเขาลงเขานะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ในชีวิตเนี่ยฮะ
ดิฉันเอาชีวิตมาฝากกับคุณ มือใหม่มากนะคะ
อ่าก็ใบขับขี่เพิ่งได้มาเมื่อวาน
ห่วย พ่อใหญ่เนี่ย
ถึงรถเราจะเก่านะแต่เขาว่า คนขับเนี่ยใบขับขี่ของเราใหม่นะอืม
เดี๋ยวค่อยยังชั่ว
ข้างหน้าโค้งอันตรายอีกแล้ว
โอ้ มีป้ายเตือนตลอดถนนค่อนข้างดีนะคะแต่อย่าประมาทเป็นพอ ด้านข้างเนี่ยเป็นเหวนะคะแต่ว่าเขาก็ เป็นเหวที่ไม่ลึกมาก แต่เขาก็มีกำแพงกั้นให้เดี๋ยวให้ดูให้ดูตรงนี้นะคะ
เรามองข้างหลังเนี่ยไม่ค่อยมีรถตามเรามาเท่าไหร่นะเพราะอะไรรู้ไหม
คือเขาแซงเราหมดแล้วค่ะ
ใช่
เออ
เขาได้แซงเราไปหมดแล้ว โอ้ย
อ่าโอ
ระยะทาง
้
สี่สิบเก้า กิโลเองนะครับจากภูเรือมา เมืองแต่ว่ามันเป็นการขับลงเขา
อืม โค้งอีกแล้วนะคะ
คือผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมไม่ตัดให้มันตรงไปอย่างเดียวนะ
พี่มันเป็นภูเขา
อ๋อ
<laughs> เขาก็ต้องไปตามไหล่เขาค่ะตัดตรงก็ลงเหวสิคะ
เหรอฮะ อืม อ๋อ
เนี่ย
ก็จะได้ไม่ต้องมาเขียนว่าโค้งอันตรายเออ้
โอ
อืม
เนี่ยผมมาภูเรือนับครั้งได้เนาะ
น้อยมาก คือ ผมเนี่ยเคยอยู่ภูกระดึงนะครับอยู่ที่อำเภอภูกระดึงแต่ว่าสมัยนั้นไม่เคยมาแถวนี้เลย
มันมายากอะเนาะ
มันไม่มีไม่ชีวิตมันทำไมไม่ได้มาก็ไม่ทราบนะ
ไม่ไม่มีรถมามากกว่า
เราไม่มี
การเดินทางมันลำบากตอน
ก็จริง
ตอนพี่เด็กๆการเดินทางถนนคงไม่ใช่อย่างนี้ย
มันไม่มีธุระต้องมาครับ
อืม
แล้วที่สำคัญคือก็ไม่รู้มายังไงมาเพื่ออะไร
เอาจริงๆคนคนแก่บางคนแถวภูเรือพูดคุยกับเขาเขาบอกว่าตอนเขาเพิ่งเคยไปนาแห้วตอนที่เขาอายุเยอะนี่เองนะ
อืม
ทั้งๆที่เขาอยู่ภูเรือเพราะนาแห้วเนี่ย
นาแห้วคือที่ที่สุดแล้วนะ
สูงกว่านี้อีก ใช่ค่ะขึ้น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 อย่างเดียวเลยคือค่อนข้างไปไปยาก อ่าลงมาเกือบเกือบจะพื้นราบแล้วเหลืออีกกี่ลูกคะเนี่ยภูเขาเนี่ย
ก็ประมาณน่าจะไม่เกินสิบลูกแล้วล่ะ
<laughs> เราน่าจะข้าม
ข้ามเขาอีกสองลูกไป
เออ
อาฉี
เราจะเจอกันตอนหลังเขานู้นใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะ อ่าลงอีกแล้วอันนี้เป็นเนินเล็กๆแต่ให้ดูวิวภูเขาเขานะคุ้มจริงๆถนนเส้นนี้นะคะถ้าเกิดว่าใคร ขับรถมาเองเนี่ยนะคะ ฟินมาก หรือถ้าใครนั่งรถก็แล้วแต่กรุณาอย่าหลับนะคะ ให้ดูภูเขา มีคณะ มาเป็นคณะเลย ให้ดูวิวให้ดูภูเขาแล้วแนะนำให้เปิดกระจกรับลมข้างนอกแบบที่คุณกำภูทำเนี่ย อากาศเขาดีจริงๆแถวนี้ไม่ค่อยมีเผาไฟเผาป่าเผาสวนด้วยนะ แล้วคนแก่ในภูเรือเนี่ยส่วนใหญ่อายุยืนนะพี่กำภูเนาะ
อืม
ถามดูเป็นไงคะเมื่อคืน
ไม่ใช่อายุยืนอย่างเดียวนะครับ
แข็งแรงด้วย
หน้าตาไม่ค่อยหย่อนยานกันด้วยแต่งตึงเป็นส่วนใหญ่นะ
อืม อืม
เข้าใจว่าอากาศมันดีครับพออากาศมันดีมันทำให้
อืม
ผิวพรรณ บนภูเรือเนี่ยสาวๆอะไรของเขาเนี่ย เขาจะสวยๆกันนะ แล้วก็ผิวขาวนะ
อืม แล้วใครดำ
เอ่อก็น่าจะรู้นะ ถ้าคุณรัชนีไปยืนเทียบเนี่ยปั๊บเลย
แหม
รู้เลยระหว่างดำกับขาวเป็นยังไง
ได้กลิ่นเหมือนเบรกไหมเหรอ เบรกไม่น่าไหมอะ พี่แตะเบรกตลอดเวลาเลยเหรอ
ไปใครจะไปแตะเบรกตลอดเอ้ยเหรอ เราไปจังไหนเนาะบัดนี้เนาะ
ตรงตรงตรง
ตรงไปเนาะ
อันนี้ไปห้วยกระทิงจะแปะไปดูไหมล่ะห้วยกระทิง
ไม่ไปครับ
ห้วยกระทิงนี่เป็นแหล่งท่อง
ไม่รู้ทางไม่ชำนาญทางไม่ไปครับ
ไม่ ห้วยกระทิงเนี่ย เขาจะมีอ่าเขาเรียกแพ แพที่อยู่ในน้ำอะค่ะแล้วสามารถลงไปนั่งทานอะไรได้อะ
โอ้ไม่ไปครับ
เอาละค่ะเราเดินทางมาใช้เวลา ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
บ้าอุ้ยจริงแล้ว
เราออกมาแปดโมงตอนนี้แปดโมงห้าสิบสองนาทีนะคะ
อุ้ย เหรอ
อืม
นี่ผมกล่าวว่าจะอยากจะมีเวลาแวะกินลาบขมเมืองเลยสักหน่อยนะฮะก่อนที่จะถึงสนามบินเนี่ย มันที่ได้กินบ่เนาะอุตส่าห์ไปห่อข้าวเหนียวนี่มันมีข้าวเหนียวมาป่ะเอาข้าวเหนียวมาโชว์หน่อยแล้วข้าวเหนียว
อ่า มี นี่ไง
ข้าวเหนียวจาก
ภูเรือ
บ้านท่าศาลาเขาเป็นข้าวเหนียวใหม่นิ่มนิ่มหอมหอม
อุ่นด้วย
น่ากินน่ากินก็เลย
แต่อีกไม่นานมันก็จะเย็นแล้วนะคะอากาศมันเย็น
เอ้ยขอห่อเข้ามาเนี่ยก็จะไปหาลาบไปหาจำลาบจำเอ้ยจำเจ้าไปถูกป้นเนี่ยจำถูกหัวพลเอ้ย
ค่ะ ทริปนี้นี่ถึงแล้วเมืองเลยทริปนี้นะคะเรามาเครื่องบินนะคะกรุงเทพเมืองเลยแล้วก็มาเช่ารถเช่ารถนะคะวันนี้ถ้าเป็นรถ
โอ้ยมาเลย
เอส ยู วี แบบนี้วันละ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ว่าถ้าเป็นรถเก๋งซึ่งมันหมด นะรถเก๋งจะถูกกว่านี้ใช่ไหมคะพี่กำภูประมาณ
ก็สตาร์ทตั้งแต่แปดร้อยครับถ้าเข้าเกียร์ก็พันสอง
ต่อวัน คนละสตาร์ทหมายถึงรถเก๋งราคาเริ่มต้น นะคะก็ ถ้ามาหลายๆคนเนี่ยก็ช่วยกันหารก็ประหยัดดีนะคะวันนี้เราก็หารสองก็ประหยัดไปอีกระดับหนึ่งแต่มันไม่เหนื่อยแล้วก็ประหยัดเวลาเราด้วยก็แนะนำนะคะมาเลยเที่ยวได้หลายๆอำเภอเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะเชียงคานภูกระดึงภูกระดึงไกลหน่อยเนาะวังสะพุง ภูเรืออย่างด่านซ้ายนะคะไปได้หมดเลยนะคะเอาละวันนี้ได้เห็นเส้นทางขึ้นภูเรือนะคะจากอำเภอเมืองเลยแล้วใครจะตามรอยเส้นทางก็อย่าลืมมาได้เลย
มาเมืองเลยอ่ะ มาเมืองเลยอ่ะสิวขึ้นหนึ่งเม็ดเลย เนี่ยสิว
เป็นหนุ่มเลย
สิวหนุ่ม
เขาเรียกหนุ่มเลย
ขึ้นหนึ่งเม็ดเลย โอ้ ไม่ไหวจะเคลียร์
น้ำไม่อาบ น้ำไม่อาบ
จะหนาวฮะ ถ้าอาบน้ำอาบเป็นพัก
ขอบคุณค่ะ
ก็อาบแบบรวมๆเอาสองวันอาบทีหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ อาบรวมๆไม่ใช่อาบด้วยกันนะอาบรวมๆอ่าขอบคุณนะคะติดตามกำภูรัชนี Official มาตลอดขอบคุณมากค่ะแล้วพบกันค่ะ
บายบายสวัสดีครับ